ข้อนี้น่าจะง่ายเลยข้อที่9นะถ้าฟังก์ชัน f(x) มีค่าเท่ากับ x บวก square root ไม่ใช่ square root absolute x ข้อใดถูก กราฟของ f อยู่เหนือแกน x อ๋อน่าสนใจน่าสนใจ กราฟของ f อยู่เหนือแกน x ข้อ b กราฟของ f ตัดแกน x แต่ไม่ตัดแกน y ตัดแกน x แต่ไม่ตัดแกน y ข้อ 4 กราฟของ f ตัดแกน y แต่ไม่ตัดแกน x โอ้โหไม่ b ก็ c แล้วมั้งเนี่ยชักไม่แน่ใจอ่านไปก่อน ข้อ D ด็อก กราฟของ f ตัดแกน x มากกว่า1จุด ข้อ e กราฟของ f ผ่านจุด00ข้อไหนถูกฮะ ข้อไหนถูกฮะ
อืม
ข้อไหนถูกฮะ
กราฟ
เป็นเรื่องกราฟก็ถ้าแทนเลขได้หรือว่าถ้าพล็อตกราฟได้ก็ตอบได้ถูกป่ะ ถูกป่ะ เห็นไหมเห็นไหม เอาข้อไหนดีฮะ ข้อใดถูกต้อง โอ้ข้อ E เป็นเส้นตรงด้วยนะเมื่อกี้อ่านไม่ครบ กราฟของ f เป็นเส้นตรงแล้วผ่านจุด00ขั้นแรกต้องบอกพี่ก่อนว่ากราฟนี้เป็นเส้นตรงหรือเปล่า
เส้นตรงไหม
วิธีพล็อตกราฟทำยังไง ทำไอ้ยากๆหลอกๆมาเยอะแล้วพอเจอง่ายๆก็ทำไม่เป็นใช่ไหม อ้าววิธีพล็อตกราฟทำยังไงนึกอะไรไม่ออกทำไง โอเคไหม ถ้า x เป็น0 y เป็นเท่าไหร่ ถ้า x เป็น0 y เป็นเท่าไหร่ แทนค่าดิแทนเร็วแทนเร็ว x เป็น0 y เป็นเท่าไหร่
x เป็นศูนย์ y ก็ศูนย์
ดี ถ้า x เป็น1ถ้า x เป็น1 y เป็นเท่าไหร่
สอง
อ่าฮะ y เป็น2ถ้า x เป็น2 y เป็นเท่าไหร่
y เป็นสี่
Y เป็น4พี่คิดว่าข้างขวาพอแล้วขอดูข้างลบบ้างถ้า x เป็นลบ1 y เป็นเท่าไหร่พอข้างลบอาจจะเป็นข้างที่มีปัญหาเพราะว่าเป็น absolute x ถูกปะ x เป็นลบ1 y เป็นเท่าไหร่
-1เป็น0
ยาถ้า x เป็น-2 y เป็นเท่าไหร่
เป็น0
จบแล้วเห็นไหมเห็นยังเห็นยังเห็นยังเอามาพอดกราฟแล้วพอดกราฟแล้ว x คือทุกข้อมันถามเรื่องกราฟถูกป่ะเพราะนั้นถ้าเราพอดกราฟได้ก็จบ ผ่านจุด00แง่แง่ใช่ไหม จุดต่อไปก็คือ x เป็น1 y เป็น2มาอยู่ตรงเนี้ย จุดต่อไปคือ x เป็น2 y เป็น4เนี่ยอยู่ตรงนี้ ยา แต่ว่าที่เหลือ เกาะเส้นศูนย์หมด เพราะนั้นกราฟในข้อนี้ก็จะเป็นสภาพนี้ฟืบ
อืม
หัว โอเคไหม ถูกไหมถูกไหมกราฟเป็นสภาพนี้
อืม
เอาละเอาละเอาละกราฟเป็นสภาพนี้ ดูเลยตอบข้อ A กราฟ f อยู่เหนือแกน x ไหม อยู่เหนือแกน x ไหมข้อ A ถูกไหม
มันก็มีส่วนที่มันไม่เหนือวะ
มีส่วนทับด้วย ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเอาไว้ก่อนข้อ B กราฟ
อืม ไม่รู้
f ตัดแกน
เอ๊ะ
x แต่ไม่ตัดแกน y ใช่ไม่ใช่
นี่ตัดปะ เอ๊ะ
<laughs> มันกำกวมนะมันกำกวมนะ ข้อ C กราฟ f ตัดแกน y แต่ไม่ตัดแกน x ใช่ไม่ใช่ ไม่ถูกหรอก
ใช่ ปะ
<laughs> ข้อ D dog
ไม่รู้
กราฟ f ตัดแกน x มากกว่า1จุดใช่ไม่ใช่
แค่ x เมื่อมัน1จุดใช่ ปะ
ตัดทุกจุดเลยอ่ะตัดเพียบเลยอ่ะตรงเนี้ยใช่ป่ะตรงติดลบอ่ะ
ใช่
ข้อ D อ่ะถูก ข้อ E ผ่านจุด00ไหมผ่านแต่ว่าเป็นเส้นตรงหรือเปล่าไม่ใช่เป็นเส้นงอนะฮะข้อที่ถูกคือข้อ D dog ถูกต้องโอเค ไม่ยากใช่เปล่า <laughs> ยังง่ายเลย ยังง่ายเลยก็คือพอดกราฟให้ได้เท่านั้นเองข้อนี้
อืม